ครับนี่เป็นเรียววิดีโอนะครับ วันนี้ผมจะมา ชมพุทธคุณนะครับ อินเนี่ย นะครับอินชนิดหนึ่งนะครับ ดูสภาพก็อินมีน้ำหนักมากนะครับ เป็นอินแร่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความเชื่อกันนะครับว่า อินชนิดนี้นะ ถ้าใครพกติดตัวไว้เนี่ย แม้แต่ตัดหนวดตัดผมนี่ก็ไม่เข้านะครับวันนี้ผมทาแป้งมาอย่างดีแล้ว จะโกนหนวดหน่อยนะครับ ดูว่าเข้าไม่เข้า มีดก็เข้า <laughs> มีดก็เข้านะครับ <laughs> ถ้าไม่กินก็ถือว่าปกติครับ <laughs> นะเดี๋ยวนะ ขอบอกกล่าวนะครับนิดหนึ่งนะครับ อ่ะผมบอกกล่าวไปแล้วนะครับอ่ะคำไว้ในมือตอนนี้ผมจะตัดหนวดแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่เหลือครับ <laughs> เกลี้ยงเลยครับ <laughs> ก็บอกว่า ตัดผมตัดหนวดนี่โกนไม่เข้า นะ อุตส่าห์ไปหามา <laughs> แล้วก็ ให้ติมานเอามาให้นะครับก็เลยอยากจะชมพุทธคุณนะครับคำไว้ในมือเนี่ยก็จะ ตัดไม่เข้า เนี่ย ครับ เรียบร้อย <laughs> ไม่มีพุทธคุณอะไรเลยนะครับ ตัดหนวดไม่เข้าเป็นเรื่อง นะครับเป็นเรื่องไม่จริงครับนะครับ อันนี้เป็นเหล็กก็เรียกว่าอินเหล็กบ่อม่วงนะครับ ทดสอบไปแล้วก็เกลี้ยงนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมวิดีโอนะครับ อันนี้คือเป็นการชมพุทธคุณนะครับ ของเหล็กบ่อม่วงนะครับ ปรากฏว่า เกลี้ยงครับ ตัดไม่เหลือ <laughs> ครับ เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ ไม่มีพุทธคุณอะไรเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะดีอย่างอื่นก็ได้ ลองเสี่ยงหวยดูก่อน <laughs> ครับสวัสดีครับ